ฮัลโหลค่ะทุกคนสวยได้ไม่ยากมารายงานตัวกับทุกคนอีกแล้วนะคะพอดีว่าวันพรุ่งนี้พี่อ้อมจะเดินทางไปต่างจังหวัดเพราะว่าพี่สาวของพี่อ้อมกลับมาจากอเมริกานะคะก็เลยจะเดินทางกลับแพ็คกระเป๋าไปแพ็คกระเป๋ามาก็เลยอยากจะทำคลิปขึ้นมากับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาคือ สามทุ่มครึ่งจ้ะดูสภาพนี่คือ ก็จะอิดโรยนิดนึงนะคะเพราะว่ากลับจากที่ทำงานซื้อของฝากเก็บบ้านเก็บกระเป๋าไว้โน่นๆก็เลยเป็นร่างแบบนี้แต่มีใจแบบว่า <laughs> อยากทำคลิปมาแชร์มาแบ่งปันกันดีกว่านะคะเพราะว่าเราก็ห่างหายการเดินทางกันไป ตั้งแต่พี่โคอยู่กับเรานะคะ2 ปีกับ3 ปีนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะใครจะเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดตรวจ ATK ก่อนกลับบ้านด้วยนะคะสิ่งที่จะนำมาแชร์วันนี้นะคะเหมือนชื่อคลิปเลยค่ะทุกคนค่ะนั่นก็คือพี่อ้อมพกเครื่องสำอางอะไรเวลาพี่อ้อมเดินทางบ้านนะคะอันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะกระเป๋าเครื่องสำอางนี่ก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะใช้ได้หมดอะอะไรที่แบบว่าใส่ได้พี่อ้อมก็อันนั้นเลยนะคะรูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้พี่อ้อมจะชอบทรงแบบนี้ค่ะน้องๆเพราะว่า มันอ้วนดี อย่างเงี้ยพี่อ้อมชอบทรงแบบเนี้ยเพราะว่านางอ้วนดีนางใส่ของได้เยอะนะคะแล้วก็ซิปแข็งแรงนะคะก็ซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนต่างๆโน่นนี่นั่นโน่นนะจ๊ะมาดูใบนี้ใบแรกกันก่อนว่า หญิงพี่จะมีอะไรกันบ้างค่ะคุณน้องค่ะเปิดรูดซิปปื๊ดนะคะก็ เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้จ้าอะมาดูทีละอย่างกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะหยิบออกมาก่อนนะอะสิ่งแรกเป็น มอยเจอไรเซอร์ของ Body La Co ช่วงนี้ที่พี่อ้อมชอบใช้แบบว่าลงก่อนที่จะลงรองพื้นนะคะชอบแบบเพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็ติดรองพื้นไปด้วยไม่ได้ใช้หรอกแต่จะไปเจอเพื่อนตอนเย็นอะไรอย่างงี้ไงก็เลยแบบ ต้องนิดนึงป้าลองพื้นสักหน่อยจีหว่องชีนะจ๊ะเสร็จแล้วแป้งนะคะแป้งก็เป็นแป้งศรีจันทร์กับเจ้านางจ้ะโอ้โหช่วงนี้ ปลื้มแบรนด์ไทยมากนะคะแป้งแบรนด์ไทยนี่คืออ๋อสุดยอดนะจ๊ะไม่ได้มีแค่2ตัวแป้งนะคะก็ นี่ทัชด้วย Dior คือแบบคอมโบ3สิ่งนี้คือแบบ เลิศมากชอบมากนะคะแล้วก็ เวลาไปต่างจังหวัดพี่อ้อมก็จะชอบพกอะไรแบบว่า universal ใช้ได้หลายอย่างคุ้มประหยัดเนื้อที่นะคะเอานาไปนะคะเพราะว่านาสิ่งนี้มีทุกอย่าง everything จริงกาเบลฉันชอบสิ่งนี้เพราะว่า ทุกอย่างแล้วก็กระจกใหญ่เป็นแบบคันช่องส่องเวลาแต่งหน้าได้นะคะแล้วก็อายแชโดว์ที่เอาไปนะคะอายแชโดว์จากจองซามนค่ะเพราะว่า palette นี้จากคุณแม่จองนะคะคือ ได้หมดอะสารพัดโทนอะม่วงก็ได้ชมพูก็ได้ส้มก็ได้น้ำตาลก็ได้คือ ทุกสถานการณ์ฉันรอดกับ palette นี้นะคะช่วงนี้ใช้ palette นี้บ่อยมากแล้วก็แบบ ชอบไม่ผิดหวังเลยที่ซื้อมานะคะต่อไปดูใบนี้กันต่อว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเปิดเข้ามาด้านในนี่อุ๊ยร่วง น้องๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าอะไรที่เป็นแท่งๆพี่อ้อมจะเอาไว้ในนี้นะคะอะไรที่เป็นแบบตลับพี่อ้อมก็จะไว้ในนี้แยกกันไปเลยนะคะ สิ่งที่เป็นแท่งๆมาดูกันนะคะสิ่งแรกเลยนะคะนั่นก็คือเป็นพวกแปรงค่ะคุณน้องขาก็แปรงแต่งหน้านู่นนี่นั่นโน่นที่ใช้อยู่นะจ๊ะเสร็จแล้วก็จะมีที่ดัดขนตานะคะ Gino McCray ค่ะ อันนี้เป็น ที่เขียนคิ้วของ เมลินดาฉันชอบสีเขาเพราะว่าพี่อ้อมผมดำใช่ไหมคะสีนี้แบบเลิศมากแล้วก็ มาสคาร่านะคะของ Brow แล้วก็มาสคาร่าของ Brow It by น้องฉัตรจ้าแล้วก็เป็นพวกแบบแท่งๆอะไรแบบนี้มีอะไรกันบ้างมาดูอันแรกนะคะอันนี้ก็คือที่ปิดหัวเหม่งนะคะของ Cathy Doll นะจ๊ะแล้วก็มีตระกูลลิป เอาอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ก็เป็น Eyeshadow Stick นะคะสีแบบส้มๆหน่อยนะคะของ Into the House คืออะไรคะคิดไม่ออก <laughs> ดึกละอ๋อง แล้วก็มีคอนซีลเลอร์นะคะคอนซีลเลอร์ก็จะมีจาก Tarte นะคะแล้วก็ L'Oreal จ้า โฟกัสนะ <laughs> ต่อไปลิปนะคะก็จะมีลิปจาก Bobbi Brown Lily by Red อันนี้เป็นของ Clio อันนี้เป็นของ 3CE นะคะก็จะมีแบบว่าลิปมันโทนสีพีชโทนสีนูดนะคะแล้วก็โทนสีส้มอะไรแบบนี้นะคะก็พกไปทุกโทนเลยจ้าก็ไปแค่นี้แกแค่นี้เลยจริงๆนะคะไม่มีอะไรละ หมดแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็มีอายไลเนอร์นะคะจาก Brow It by น้องฉัตร แค่นี้เลย ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็เวลาเก็บก็เปิดแล้วก็อันนี้ พับเอาไปอันเดียวของคุณแม่จองแซมมูนค่ะใช้ได้ทั้งรองพื้นคอนซีลเลอร์คือแบบเล็กๆจิ๋วๆใช้ได้แบบทีเดียวจบนะคะก็แพ็ค แค่นี้ เรียบร้อยอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางได้เลยใส่กระเป๋าเดินทางปุ้มแล้วก็ไปต่างจังหวัดได้เลยค่ะก็นำมาแชร์กันนะคะเห็นไหมก่อนกลับบ้านก็ยังมีคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะคะกลัวทุกคนจะคิดถึงนะคะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้ด้วยนะคะและก็ใครที่กด subscribe แล้วถ้าท่านยังไม่ได้กดกระดิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ ยอดคนดูใน YouTube พี่อ้อมลดลงมากเลยนะเอาจริงๆไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอันใดนะคะแต่พี่อ้อมก็จะพยายามทำคลิปอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ย ได้มีคอนเทนต์ได้มีเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ รายละเอียดผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรต่างๆพี่อ้อมใส่ให้ด้านล่างนะคะ ถ้าชิ้นไหนพี่อ้อมมีลิงก์ในการซื้อก็จะใส่ลิงก์ในการซื้อให้ด้วยนะคะ ทุกคนก็เลื่อนไปดูใน description box ด้านล่างเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนพรุ่งนี้จะได้เดินทางกันนะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบายค่ะ